สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เนี่ยเพชรได้นะครับ รับพัสดุนะครับคราวเมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยได้สั่งมิ้วไปนะครับ ก็เป็นไม้ตัวหนึ่งที่ ชอบมากแล้วก็อยากเก็บมาสะสมครับ แต่ตัวนี้ค่อนข้างที่จะราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงหน่อย แล้วก็วันนี้เนี่ยเขาเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เองนะครับ แล้วก็อาจจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ต้นมิ้วของเราเนี่ยจะสวยมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ได้ถือโอกาสว่าได้อัดวิดีโอนะครับ เผื่อต้นไม้ของเราเสียหายนะครับ อย่าลืมเด็ดขาดนะเพื่อนๆ กลัวว่านะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเอฟต้นไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตอนเปิดเนี่ยนะครับ เพื่อนๆต้องอัดวิดีโอไว้ด้วยนะครับ เผื่อพลาดต้นไม้เกิดความเสียหายเจ้าของเขาเนี่ยได้เคลมให้นะครับ อันนี้ก็มาลองแกะกันเลยครับ อันนี้ก็ถือว่าเขาห่อมาดีเหมือนกันนะครับ เจ้าของมีกำชับมาเลยครับว่า นะครับ อย่าลืมอัดวิดีโอครับ เพราะปกติเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ แต่บางเจ้าของเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้กำชับขนาดนี้ อันนี้เนี่ยเจ้าของกำชับมาอย่างแบบ รัดกุมมากๆว่าอย่าลืมอัดวิดีโอเด็ดขาด อาจจะเพราะว่าด้วยไม้เนี่ยมันค่อนข้างจะมีราคาด้วยนะครับ แล้วก็คงไม่มีไม่ว่าจะเป็นฝั่งผู้ซื้อหรือว่าฝั่งผู้ขายหรอกครับ ไม่มีใครอยากให้ต้นไม้เสียหายจริงไหม นะครับ ใช่ เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆนะครับ ค่อนข้างที่จะ หนาแน่นอยู่ เปิดดู นะครับ เนี่ยเขา ห่อใส่แก้วมานะครับ ก็แพ็คมาอย่างดีเหมือนกันนะเพื่อนๆ กรีดไปเลยอะ อุ้ย ลงเลยครับ แก้วทะลุเลย ระวังด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเราใช้คัตเตอร์เนี่ย สิ่งที่ กลัวมากๆก็คือเดี๋ยวคัตเตอร์เขาจะกินใบไม้ของเรา นะครับ เพราะว่าการเลี้ยงไม้ใบเนี่ยทุกใบ มีค่าหมดนะเพื่อนๆนะครับ ต้องทนุถนอมอย่างดีเลยนะ เดี๋ยวขอ ตัด นะครับ เนื่องจากไอเนี้ยเพชรเห็นต้นมันแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยเพชรเห็นต้นมาแล้วว่ามันอยู่กึ่งกลาง เพชรก็จะผ่า กลางระหว่าง2แก้วเลย นะครับ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา โอเคครับเพื่อนๆ ทำน้ำแทมมาแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวตั้งสูงไปหน่อยนะครับอันนี้ครับเพื่อนๆ โอ้โหสวยงามอะ ไฟอาจจะไฟกระพริบกระพริบหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่ามันกำลัง จะเสียแล้ว โอ้ มาแบบสวยงามมากๆเพื่อนๆมาแบบนางงามมากๆเลยน้องมิมน้องมิ้วเราเนี่ยนะ อุ้ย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 เกือบเกือบ ติดกับไอ้ เทปกาวอะครับ เนี่ยที่แบบว่าแกะไม้เนี่ยนะครับต้องระวังมากๆเลยนะเพื่อนๆจะแบบรีบก็ไม่ได้เพราะบางทีเนี่ยถ้าติ๊กเกอร์ไปติดนะครับกับใบแล้วเรารีบดึงออกเนี่ย ความฮาจะบังเกิด <laughs> ไม่รู้ฮาหรือความเศร้าอะครับ โอเค เนี่ยก็ ยังไม่จบเลยเนี่ย เขาใส่ไว้ก็อ๋อเขาลองก้นไว้ เทก่อนแป๊บนึง เนี่ยเพื่อนๆนะครับก็ มีอีก <laughs> นะครับแกะให้หมดครับ บางทีอะตอนถ่ายเพื่อนๆเราเห็นเนี่ยนะครับตอนที่คนขายถ่ายเนี่ยคือแบบ อะไรต้นมันจะใหญ่ขนาดนั้น แต่พอเราซื้อมาจริงเนี่ยแต่ละทีอะเพื่อนๆ บางทีก็เกือบกระอักเลือดเพราะว่า ต้นเล็กมากๆดูแล้วในตอนที่เขาถ่ายนะตอนที่เขาถ่ายทำไมต้นมันโตจัง คือแบบ ใช้การซูมแบบซูมสุดๆเลยอะ แต่เนี่ยพอมาอยู่กับเราเนี่ยเพื่อนๆแค่เนี้ย เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวให้ยนโฉมกันแบบ เดี๋ยวจะให้ยนโฉมกันแบบชัดๆเลย เนี่ยครับ น้องมิ้วของเรานะครับ milk confetti ก็สวยงามนะครับก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่สวยที่น่าเก็บสะสมตัวหนึ่งเลยนะครับเพชรก็ชอบมานานแล้วเล็งๆไว้นานแล้วนะครับ จริงๆก็ไม่ได้อยากสิ้นเปลืองหรอกแต่แบบ ทำไงได้อะเนาะของมันอยากได้อะนะครับให้ไหลเงินไหลมาไหล Pink Splash นะครับ Pink Spot ไหลมาด่างขาวนู่นนี่นั่นเพชรมีหมดแล้วครับแล้วก็ตัวนี้ก็เพิ่งสั่งมาเดี๋ยวจะมีโมจิโต้ตามมานะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับสวยไม่ต้องเคลมครับเพราะว่าไม่เป็นอะไรเลยนะครับสวยงามมากๆสวยงามตามท้องเรื่องนะครับยังไงเพชรก็ขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับโชคดีเลี้ยงไม้นะครับ สวยๆกันสวัสดีครับ